โดยเฉพาะ
ว่าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่คือแต่ต้องบอกก่อนว่า
ค่ะ
ในฝั่งฝ่ายค้านเขาต้องไปคุยกันคุณประเสริฐออกมาบอกแล้วบอกเดี๋ยวต้องมาดูเลยว่าช่วงเวลาเมื่อไรประเด็นอะไรอภิปรายใครบ้าง แต่รัฐบาลเนี่ยประชุมคณะรัฐมนตรีเขามีการขึ้นวิดีทัศน์ฮะ
ค่ะ
แล้วก็บอกเลยสิ่งที่รัฐบาลต้องทำเนี่ยแล้วไปบอกเลยว่าจุดสิ้นสุดของรัฐบาล มีนาคม
ก็คือครบวาระ
ครบวาระเลย
ฝ่ายค้านก็เลยบอกว่าอุ๊ยพูดแบบนี้เนี่ยให้กำลังใจตัวเองหรือเปล่า
เนี่ยฮะก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าสุดท้ายแล้วจะไปยังไงจะเป็นแบบไหนคือในจังหวะที่ คือต้องบอกว่า มันกำลังเข้มข้นขึ้นมา
ค่ะ
หลายคนก็บอกเอ๊ะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะไปรอดผ่านศึกอภิปรายไหมพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรือเปล่ากฎหมายลูกอีก แล้วจะยังไงมันก็เลยกลายเป็นว่าต้องมีวิวาทะขึ้นมา
ถูกต้องค่ะต่างคนนะคะจะต้องพูดในจุดที่เรียกว่าเคลมผลประโยชน์ให้ตัวเองแล้วกัน
ฮะ
รู้เราอยู่ฝั่งไหนแล้วก็พูดเอาประโยชน์เข้าตัวเองนะคะนั่นคือความหมายของคำว่าสงครามน้ำลายณตอนนี้
ฮะ
และเราจะขยายความ